โอ้ นี่นะครับ มันชอบ เอ้ย แล้วรถพังด้วย อันเนี้ยครับ เอ้ย เอ้า ชนแล้วรถพังด้วย ชิบหายแล้ว เฮ้ย ไอ้เหี้ย สีมันเหมือนอัพกาลาดเลย สวัสดีครับ พบกับรายการพี่หมี TV รายการที่คนทุกคนก็ดูได้นะครับ ในวันนี้นะครับผมอยู่ในเกม Drift Island นะครับ เป็นเกมที่เพิ่งออกมาวางขายนะครับ เป็น Early Access นะครับเพิ่งออกมาวางขายเมื่อประมาณสักวันที่ 20 กว่าเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ เปิดเจอเมื่อกี้ก็เลยซื้อมาเลยนะครับ ราคา 179 บาทนะ ในเกมนี้นะครับ วิธีการหาเงินก็คือขับรถส่งอาหารนะฮะ มาเรามาลองกันเลยดีกว่า เอาละครับ มาอย่างแรกผมจะลองไป เห็นมันมี มันมีปั๊มน้ำมันด้วยนะขับเข้าไปในซาฟารีพาร์คอะนะ โดยรวมแล้วกราฟิกก็ ไม่ได้แบบว่าสวยหรูขนาดนั้นนะ แต่รถมันโยกเยกโยกเยกมากเลย มาถึงปุ๊บเราก็ต้องกดลงจากรถ อ่ะ แล้วก็ เดินเข้ามาสวัสดีครับพี่ โอเค แล้วไง เฮ้ย เอ้า แล้วเกมบั๊กไปแล้ว มันไม่ใช่ที่นี่ไอ้น้อง ตอนนี้เกมบั๊กไม่เห็นเข็มไมล์แล้วอะ คือเกมมันค่อนข้างที่น่าจะสนใจนะ คือมันสามารถแต่งรถได้ ไปซื้อรถได้ ไม่ใช่ แล้วก็ซื้อของแต่งรถได้ แล้วก็เอารถมาแข่งกันได้ แต่มุมกล้องมันเออไงไม่รู้อะทุกคน คือถ้าเกิดว่าเล่นแล้วมันเวียนหัวเนี่ยนะครับ ให้เปลี่ยนมุมกล้องเป็นมุมกล้องมองท้ายรถนะ มันจะมีมุมกล้องมองท้ายรถสองแบบ เอาไปเร็ว เฮ้ย โอ้ย มันใช่ทางนี้เหรอเนี่ย โอ้โหคนละทางกันเลยไอ้หนุ่ม โอ้ นี่นะครับ มันชอบ เอ้ย แล้วรถพังด้วย อันเนี้ยครับ เอ้ย เอ้า ชนแล้วรถพังด้วย ชิบหายแล้ว ภาพมันมึนหัวมากเลยว่ะทุกคน แล้วรถมันก็น่าที่จะแบบยึกยักยึกยักอ่ะ นี่ยังพอทนเล่นได้เพราะว่ามันเป็น แผนที่เหมือนจะเป็นญี่ปุ่นมั้ง คืออาจจะไม่ใช่ญี่ปุ่นหรอกแต่ว่า บรรยากาศหลายๆอย่างมันเป็นญี่ปุ่นนะฮะ ปั๊มเปิมก็เป็นแนวแบบญี่ปุ่น โอเค เฮ้ย เออ ก็บรรยากาศญี่ปุ่นอยู่นะ ถึงแล้วครับพี่ อันนี้เอาไปให้ได้แค่900ลบไป โอ้ ผมว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นร้านแต่งรถเว้ย ลองไปดูแล้วกันนะ คือจริงๆมันน่าจะขับลัดไปแบบฟอร์ซ่าได้แต่ มันมีรถพังด้วยอ่ะ ขับอ้อมหน่อยแล้วกันนะ เออ อู้ ดึงเบรกมือสวย อันนั้นคืออะไรอ่ะ ฟาราเมง เรสลอง อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง นี่ไง ผมมาแล้วจ้า ร้านอาหารอยู่นั่น เฮ้ย ไอ้เหี้ย สีมันเหมือนอัพกาลาดเลย ถ้ารถคันไหนมันซื้อได้มันจะมีป้ายแปะอยู่ข้าง ผมมีอิชนี่ โอ้โห ทุกคนดูดิ อุ้ย มีเครื่องยนต์แบบ แต่ละรุ่น ไอ้เหี้ย ไหนดูดิ มีเครื่องยนต์อะไรบ้าง แถวนี้มันเป็นเบรก เทอร์โบ มีเทอร์โบ เชี่ย เกมใหม่ เร่งทำสีแบบอัพคาราดชัดเลยอ่ะ เฮ้ย อินเทค มี6สูบว่ะ ถ้ามี อินเทค แบบนี้อาจจะมีลุ้นเครื่อง J ไม่ก็เครื่อง RB เฮ้ย อันนี้ก็6สูบ หรือว่ามันเป็นอันนี้วะ แสดงว่าเหมือนจะมีหลายรุ่นว่ะทุกคน เฮ้ย นี่หรือเปล่า นี่ไง เครื่อง6สูบ ฝาแบบนี้ อาจจะเป็น J นะเนี่ย อันนี้คือ SMR 6 Cam V5 V1 V6 โอ้โห แล้วแต่ละชิ้นส่วนมีพังด้วยอ่ะ มันมีเนี่ย 100% ผมว่ามันน่าจะมีโอกาสพังนะ เวลาพังเราก็ต้องมาซื้ออะไหล่จากอันเนี้ย ไอ้เหี้ย ชิ้นละกี่ตังค์วะเนี่ย ชิ้นละ600อันนี้เครื่อง4สูบ อุ้ย มีเวสเกตแยกด้วย กรองเปลือย กล่อง ถังน้ำมัน แบตเตอรี่ อุ้ย เครื่องมือพวกนี้ 5,000 เลยเหรอ คืออันนี้ผมว่าเวลาแบบมันต้องถอดอะ แล้วก็ไอ้เครื่องเนี้ย เวลาเราจะแบบเอาไว้สแกนรถอะว่าแบบรถมันสมบูรณ์ไหมมันมี damage ไหม อันนี้ 1,000 จริงๆ อันเนี้ยมันก็ควรมีนะ เพราะว่าเวลาเราจะซื้อของซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้ไอ้เนี่ยเช็คสภาพรถอะแต่อันนี้แบบเป็นจอเลยเว้ย ซื้ออันนี้หนึ่งอันแล้วกัน แล้วเก็บยังไงอะอุ้ย อันนี้ก็ต้องซื้อไว้ซ่อม โอ้โห ผมว่า เงินเรายังไม่พออะ ไปดูแม็กดูแม็กดูแม็ก อุ้ย มียันตู้กดน้ำ Welcome to Japan น้องๆ ตู้กดกาแฟแต่ใช้ไม่ได้ มีล้อแม็ก มี ลายไหนบ้าง ไซส์16ไซส์18ไซส์19อ๋อ อันนี้คือสี่ลายมี16 17 18 19ถัดมาก็เป็นอีกลายหนึ่ง อุ้ย ไม่มีอะไรสวยๆเลยอะ หมดแล้วอะ อันนี้จะเป็นยางนะครับ ให้เราเลือกซื้อก็คือจะมีหลายประเภทนะ ผมว่าตอนเดินนี่ใช้เมาส์น่าจะง่ายกว่า อุ้ยเบรก คาลิปเปอร์ ผมว่าเราลองไปขับรถหา อันนี้คืออะไร อ๋อ เราสามารถเลือกซื้อของแบบไม่ต้องไปเดินจิ้มได้ เราสามารถเลือกดูในคอมพิวเตอร์แล้วก็กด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 ได้เลย นี่ เราก็จะเช็คได้ว่ารถเรามีอะไรที่มันไม่สมบูรณ์บ้างนะครับ จริงๆเราแต่งรถเราก่อนก็ได้นะ เนี่ย พูดถึงอะ เรา ซื้อเทอร์โบ อันนี้มันเครื่องอะไรวะ SMR4 ถ้าเกิดเราซื้อเทอร์โบมาใส่ได้เลยป่ะ อยากรู้ว่า อันนี้หก เนี่ย ลองดูป่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะเราต้องซื้ออันนี้ เวสเกตต้องซื้อเลยดีไหมวะ เทอร์โบ ผมว่ามันต้องมีประเภทเว้ย V3 V4 V4 V0 อ๋อ 199 SMUM เท่ากับว่ามันเหมือนกัน V1 อันนี้ก็ V1 เหมือนกัน อ๋อ ก็คือเนี่ย ไอแถวเนี้ยมันก็เป็นไล่ไปเลยเลเวล0 1 2 3 4ส่วนฝั่งนู้นก็คือเป็นตัวเดียวกันนะครับ ก็แค่แบบวางให้มันเยอะๆ ให้มันดูสวยๆ แค่นั้นแหละ คำถามคือถ้าเกิดว่าผมอยากจะ ถอดอะไรของตัวเองเนี่ย อ๋อ มันมี500ลองเดี๋ยวเราลองไปขับรถ ไอซื้อรถดูก่อนดีกว่า หรือว่ามันต้องกลับไปที่บ้านวะ หรือว่าเราลองวิ่งขึ้นไปดูไหม แบบเปิดแมปอะผมว่าถ้าเปิดแมปไปเรื่อยๆอาจจะมีอะไรเพิ่มไหม แล้วตอนนี้เราอยู่ใกล้ข้างบนด้วย นะเราลองไปดูแล้วกันนะ ผมไม่รู้ว่ามัน คือโดยรวมแล้วอย่างบ้านอย่างสวนน่ะมันก็คล้ายๆญี่ปุ่นอยู่นะครับ อ๋อ อ้าว ปิด More content coming soon เอ้า แล้วรถอยู่ไหนอะ หรือว่ามันอยู่ที่กาลาดเราลองไปดูแถวกาลาดไหม หรือว่าโอ้นั่นไง นี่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 รถ for sale เป็นเครื่อง4สูบไม่มีเทอร์โบ แต่2ประตู อ๋อ เออ อันนี้แหละ Infinite สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ ก่อนที่นิสสันจะออก R35 ออกมาเนี่ย Infinite ออกสกายไลน์ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ ก็คือจะเป็นโฉมนี้เลย จะเป็นไฟแบบนี้เลย เนี่ย มันจะเป็นไฟแบบนี้เลยนะครับ ผมว่าเกมมันยังเออๆอยู่นะครับ ก็บอกว่าติดกองเหรอ ถอดได้แล้ว โอเค จะใส่กลับเข้าไปได้ยังไง ใส่ได้ป่ะ เทอร์โบ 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 เฮ้ย